เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Sword and Soul สุดยอดเกมแนว MMO RPG ประจนภัยนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่กันอย่างสดๆร้อนๆกันเลยนะครับผม โดยที่จุดเด่นในเกมนี้นะครับ ก็คือภาพที่สวยงามนะครับ เป็นการต่อสู้แบบใช้กำลังภายในใช้ skill สุดอลังการ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยเถอะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกตัวละครกันนะครับผม และนี่ก็คืออาชีพแรก นักรบนั่นเอง ใช้โล่แล้วก็ดาบเป็นอาวุธนะครับ โดดเด่นด้านการโจมตีระยะประชิด มีความอึดถึกทนนะครับผม บอกเลยครับว่าถ้าจะไปสู้รบที่ไหนนี่ ควรจะมีอาชีพนักรบนี่ไปเป็นตัวแท้งกันด้วยนะ เดี๋ยวเราก็มาดู skill ขั้นสูงสุดของนักรบกันหน่อยสิยาบโอ้โหขวานยักษ์ ทะลวงพื้น ระเบิดตูมสุดยอด อาชีพต่อไป นักดนตรีนั่นเองนี่ สาวน้อยสุดสวยงามสำหรับอาชีพนี้นะครับ จะโดดเด่นด้านการโจมตีระยะไกลนะครับผม น่าจะเป็นตัวละครที่ support ได้ดีในทีมนะครับ อาวุธก็จะเป็นคล้ายๆกับกงจักรนะครับผม ดู skill ขั้นสูงสุดกันเลย นี่นะครับผมพึบ แล้วก็โอ้โหใช้น้ำ ระเบิดการโจมตีย่า โอเคนะครับ ต่อไปก็อาชีพนี่เลยครับผม จอมยุทธนั่นเอง หลายๆคนนะครับ น่าจะถูกใจ ก็สำหรับอาชีพนี้นะครับ จะเป็นอาชีพที่โจมตีได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับ น่าจะใช้กระบี่เป็นอาวุธ ใครที่ชอบ skill แบบรวดเร็วรุนแรงนี่ถูกใจตัวนี้กันอย่างแน่นอน ดู skill ขั้นสูงสุดกันหน่อยสิยับนี่เสกดาบครับผม ดาบพลังมังกร แล้วก็อาชีพสุดท้ายนะครับ น่าจะมีหลายๆคนนี่เล่นอาชีพนี้แน่นอน นั่นก็คือโลลินั่นเอง นี่ข่าวนี้นี่เป็นเด็กน้อยน่ารักของจริงสำหรับอาชีพนี้นะครับ ก็จะใช้อาวุธที่คล้ายๆกับเป็นกระทาหรือว่าพู่กันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็มาดู skill ขั้นสูงสุดกันหน่อยสิ นี่โอ้โห มาเปลี่ยนรูปร่างพลังโอ้โห มือ skill เคียวครับผมสำหรับอาชีพที่เราจะมาเลือกเล่นนะครับ อาชีพนักรบละกัน มาเดี๋ยวจะให้ดูว่าอาชีพนักรบนี่ต่อสู้ได้มันขนาดไหนนะครับสำหรับเกมนี้ตั้งชื่อเรียบร้อยก็เข้าสู่เกมกันเลยเถอะมาอยู่ภายในเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยก็คือ การที่เราสามารถเลือกที่จะปรับจอกันได้นะครับ ล็อกแบบ 3D หรือว่าจะเอาแบบว่าสามารถหมุนมุมกล้องได้ 360 องศานะครับผม นี่สุดยอดเริ่มมานะครับ เราก็ต้องทำภารกิจกันก่อน โอ้โห จะสังเกตได้ว่าภายในเมืองนี่โคตรอลังการ สวัสดีนายน้อย ออกเดินทางไปเขาพยัคฆ์มังกรหนนี้ได้รับอะไรบ้าง เกมนี้นะครับ เราก็สามารถปล่อยให้ตัวละครนี่ auto เล่นกันเองได้ด้วย เอาละบทที่ 1 วีรบุรุษอำเภอ อ่านไม่ทัน ก็เรียกได้ว่าภาพนี่ค่อนข้างจะสวยงามกันเลยนะครับ เอาละครับผม นี่ก็คืออาชีพนักรบนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโคตรจะโหดครับผมเฮือเฮือนี่ฟาดฟันอย่างเมามันฮึบ skill ยาโอ้โห เป็นไงระเบิดพลัง <laughs> เฮ้ย เจ้าตัวนี้อะไรเอ่ย ปีศาจเทพโบราณล้ำเลิศตอนนี้นะครับใช้ skill กันรัวๆรีบจู่โจมแล้วเข้าจึ๊กจึ๊กเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โดนพลังของมันพ่นไฟครับผมนี่หมุนดาบสุดยอดโจะโจะโจะ ตายซะเฮ้ย เรียบร้อยได้รับกำไลเซียนนะครับติดตั้งทันทีเย้ชนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ออกมาจากด่านของบอสนะครับเป็นที่เรียบร้อยและนี่ก็คือระบบเด่นของเกมนี้นะครับ การโบยบินที่อิสระครับผม เป็นไงแล้วก็มุมกล้องที่สามารถหมุนได้แบบว่า360องศากันเลยทีเดียวนี่ครับผมโอ้โหหลุมลึกที่แสนจะน่ากลัวนะครับนี่เราสามารถบินขึ้นหรือว่าบินลงก็ได้โบยบินได้แบบอิสระนะครับผมโอ้ ยอลังการนะครับเจ้าตัวนี้อีกอย่างที่น่าสนใจสำหรับภายในเกมนะครับก็จะเป็นระบบสัตว์ขี่นะครับผมให้กดที่คำว่ายานนะครับด้านขวาตรงนี้โอ้โห สัตว์ขี่ที่แบบว่าโคตรสุดยอดนะครับผมเราสามารถอัพ status ให้กับเจ้าตัวนี้กันได้บวกพลังโจมตี HP ทลายเกาะโอ้โหแล้วก็ยังมีพวก skill นะครับจำแรงนี่ บอกเลยว่ายังมีอีกหลายตัวอสูรนรกมรกตหมาป่าคำรามจันทานี่เป็นไง โอ้โหโคตรเท่แมว9ชีวิตแม่เท่ๆก็มีน่ารักก็มานะครับนี่ด้วยโอ้โหน้ำเต้าท้องม่วงเป็นสัตว์ขี่ที่รูปร่างแปลกตาเหลือเกินนะครับและนี่ก็คือสัตว์ขี่ของเรานะครับสามารถเดินทางด้วยสัตว์ขี่ได้แบบว่ารวดเร็วว่องไวนะครับผมนี่ซูมเข้ามาดูใกล้ๆโอ้โห อย่างสวยนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้ระบบออโต้นะครับทำภารกิจกันก่อนเฮ้ยของวิเศษนะครับไหนดูสิ ของวิเศษนี่รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับตัวละครกันอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ แล้วก็ค่อยๆทำภารกิจไปเรื่อยๆ พลังคลื่น ฮึบมุดมุดมุดโอ้โห มันมาเพิ่มอีกหลายคน ซูมออกนิดนึง มานี่เลยพลังแทรกกระชากโชะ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 ได้รองเท้าครับผมมานี่ พลังทลายภูผา <laughs> อย่าโชะโชะโชะ นี่แน่ตายยากตายเย็น แยบตะโกน เรียบร้อย โอ้โหฉาก cutscene ในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับฟางลี่ นี่แน่นี่ไม่ต้องพูดมากเจอกันหน่อยโชะโชะโชะกิ้งหลบโดน300ฮึฮึฮึยาบ skill พลังคลื่นดาบ นี่แน่นี่ฮึบดึงกระชากตัวป้าบป้าบ ยังปะทะได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหด้านหลังนี่ก่อกวนเหลือเกิน เรียบร้อย สนุกสะใจจริงๆนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรานี่จะไปทำการเก็บเลเวลกันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ปลดล็อกฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เก็บเลเวลได้ถึงเลเวล198 กันเรียบร้อยนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ปลดล็อกฟังก์ชันอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือระบบการแต่งงานนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ปีกอันใหม่ของเรานะครับนี่นะครับผมกดที่การจำแลงนี่จะเห็นได้ว่าโอ้โห มีปีกใหม่นะครับได้รับการปลดล็อกมาอีก2ปีกลองใช้อันนี้ให้ดูก่อนนี่จำแลงให้ดูดูนะครับผมเฮ้ย เป็นไงเป็นสีฟ้าที่ค่อนข้างจะสวยงามกันเลยทีเดียวลองมาใช้กันอีกปีกนะครับนี่เลยครับผมบวกพลังโจมตีได้เยอะกว่านะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ปีกนี้นี่แหละบินไปหาแฟนของเราดูนะครับผมโอ้โห โคตรสวยงามนอกจากปีกนะครับจะใช้ในการบินนี่เราก็ยังสามารถใช้วิชาตัวเบานะครับ โอ้ยนี่ครับผม นี่เป็นการพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วว่องไวกันเลยทีเดียวแฟนของเรานะครับที่กำลังจะไปเจอนี่ไม่ใช่เป็นแฟนในเกมอย่างเดียวแต่ว่าเป็นแฟนในชีวิตจริงกันด้วยแถวนี้งั้นสินะ นี่ครับผมโอ้โห มาแล้วครับนี่ก็คือแฟนของเราชื่อว่านำนำนะครับชีวิตจริงยังไม่แต่งงานเดี๋ยวเราก็มาแต่งงานกันในเกมดีกว่านะครับตอนนี้สำหรับระบบการแต่งงานนี่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับให้กดที่คำว่าลิขิตตรงนี้นะครับผมกดดูที่ข้อมูลเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นี่ยังไม่มีคู่ชีวิตหรือว่าคู่เซียนนะครับเราจะต้องหาคู่กันให้ได้ใครที่เล่นคนเดียวนะครับเราก็สามารถกดหาคู่เพิ่มเพื่อนได้จากฟังก์ชันตรงนี้ได้แต่ว่าตอนนี้นี่เรามีคู่กันอยู่แล้วกดที่เพื่อนกันก่อนนะครับตอนนี้นี่หัวใจเป็นศูนย์ค่าสนิทยังไม่พอเราสามารถมอบดอกไม้นะครับให้แฟนกันได้เนี่ยผมสูงสุดไปเลยมอบเลยครับปึ๊บโอ้โห เพิ่มขึ้นมา63ค่าความสนิทยังไม่พองั้นเหรอสำหรับการจะแต่งงานนี่รู้สึกว่าอ๋อ เลเวลทั้งสองฝ่ายต้องถึง 180 แล้วก็ทั้งสองฝ่ายนี่ร่วมทีมกัน ความสนิทถึง 1,314 นะครับ ใช้ 520 ตำลึง ขั้นตอนคู่รัก ทั้งสองคนร่วมทีมไปขอแต่งงานที่แม่สื่อ มีการจองงานแต่งงานนะครับ ยืนยันวันแต่งงาน เชิญแขกแล้วก็จัดงานแต่งงานกันนะครับผม โอ้โห ดีครับผม ตารางการจัดงานของแต่ละคน นอกจากนั้นก็ยังมีเกี่ยวกับประสานใจนะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเรา status คู่เซียน นี่ มีลูกกันได้ด้วย ลูกคนที่2 ลูกคนที่3 <laughs> จนไปถึงลูกคนที่ 5 กันเลย มีการต่อสู้ลง dungeon นะครับ เพื่อตามหากุหลาบ 9 ดอก ป้ายขอรักอะไรแบบนี้ โอเคนะครับผมสำหรับในตอนนี้นี่ เราก็ได้ให้แฟนของเรานี่ไปเก็บเลเวลนะครับ ได้ถึงเลเวล 200 กว่าเรียบร้อยนะครับผม ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูวิธีการแต่งงานในเกมนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนี่เราก็ต้องร่วมทีมกันก่อน วิธีการร่วมทีมก็กดที่รายชื่อเพื่อนนะครับ สามารถ add กันได้ จากนั้นก็ขอเข้าทีมให้เรียบร้อยสำหรับในขั้นตอนต่อไปนี่เราจำเป็นต้องมีค่าความสนิทถึง 1,314 กันก่อน ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราจะทำการมอบดอกไม้นะครับ ให้แฟนกันเลยสำหรับใครที่ยังหากุหลาบได้ไม่ครบนะครับ ก็สามารถเข้าไปหาได้จาก dungeon ลิขิตเซียน หรือว่าพวกบอสโลกนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีกุหลาบ 999 ดอก ส่งครั้งเดียวนี่ค่าความสนิทก็ครบเลยทันทีนะครับ มอบไปเลยฟรึบเรียบร้อยเป็นไง ตอนนี้นะครับ โอ้โห หัวใจฟุ้งฟิ้งสำหรับการแต่งงานก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบ ก็จะเป็นการแต่งงานแบบว่าธรรมดานะครับ แล้วก็การแต่งงานแบบหรูหรา ตอนนี้นะครับผมให้เรากดที่ข้าจะแต่งงาน เอาละเดินทางมาที่นี่ โอ้โห เฮ้ยใจเย็นสิสำหรับสถานที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ต้องมาขอที่แม่สื่อคนนี้แฟนของเรานี่เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ เดินทางมาหาแม่สื่อนะครับ จากนั้นก็กดที่ประสานลิขิตเซียนไหนดูสิอ๋อ นี่ไง นี่นะครับผม วิธีการสู่ขอผูกดวงเสร็จสิ้น ทั้งสองฝ่ายจะได้รับรางวัลด้านล่าง ก็จะได้รับนี่ครับผมสองใจตรงกัน ชื่อเรียกส่วนตัวสามีของนำนำ <laughs> มีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็น 520 ตำลึง สู่ขอไปเลย ยืนยันการสู่ขอนะครับ นี่ส่งสำเร็จ ตอนนี้ก็รอแฟนเราตอบรับนะครับโอ้โห สองใจตรงกัน เรียบร้อยครับผม ยินดีด้วย ผูกสัมพันธ์สำเร็จ ยอมเป็นนกบนสวรรค์ ยอมเป็นแข้งขาบนดิน <laughs> รีบหาแม่สื่อจัดงานแต่งงานสุดอลังการกันเถอะ เราสามารถจองงานแต่งงานได้นะครับ แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นนี่สามารถเข้ามาร่วมพิธีการแต่งงานได้ด้วยสำหรับวิธีการจองงานแต่งงานนี่ไปที่แม่สื่อ แล้วก็กดที่จองงานแต่ง อย่างที่บอกว่ามีงานแต่งทั่วไป จะได้รับฉายาสาบานชั่วฟ้าดิน แล้วก็งานแต่งหรูหรานะครับ ได้รับฉายาที่สวยงามนะครับผม เคียงคู่จนแก่เฒ่า เอาละเราก็จองแบบนี้ไปเลย งานแต่งหรูหรายืนยันกันก่อนนะครับปึ๊บโอเค ดูสิเราจะเลือกเวลาแบบไหนดี 10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง โอ้โห ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้แบบอิสระกันเลย ถ้าไม่มีคนจองไว้ก่อนนะ เอาละครับผมสำหรับตอนนี้ก็จองไปที่เวลา 10 โมงครึ่งนะครับ จนถึง 10 โมง 45 ติ๊กถูกให้เรียบร้อย ยืนยันการจอง โอเคครับผมเรียบร้อย ท่านและนำจองงานแต่งหรูหรา แล้วก็จะมีวันเวลาบอกตามนี้นะครับ จุดพลุในงานแต่งงานเพิ่มความคึกคักงานแต่ง 20 แต้ม <laughs> รีบเชิญเพื่อนมางานแต่งมาเป็นพยานรักของพวกเรากันเถอะ เราสามารถเชิญเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ในกิลด์หรือว่าอยู่ในเกมนี่เข้ามาร่วมยินดีฉลองพิธีการแต่งงานได้ ใครที่มีเพื่อนเยอะๆนี่ งานแต่งก็คึกคักกันอย่างแน่นอนนะครับ นี่สำหรับตอนนี้นะครับ โอ้โห ก็จะได้รับฉายานะครับ ภรรยาของอาตี๋ปาแปงสามีของนำนำ <laughs> ฉายาสองใจตรงกัน เดี๋ยวพิธีการแต่งงานเริ่มเมื่อไหร่นี่ เราก็เตรียมตัวรับชมกันได้เลย โอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะครับ งานแต่งงานก็กำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะครับว่าเราได้ทำการปลดล็อกชุดแต่งงานไปแล้วด้วย ชุดแพรวิหกแดง ก็เป็นชุดที่ใช้สำหรับการแต่งงานนั่นเอง แล้วก็กดที่หน้าตัวละครด้านซ้ายบน ตอนนี้นะครับ เราจะมาทำการใช้ฉายานี่เลย เคียงคู่จนแก่เฒ่า นี่ดูฉายาสิครับ โอ้โหลอยเด่นเป็นสง่า นับถอยหลังอีกประมาณ 3 นาที โอเคนะครับผม รายชื่อบัตรเชิญสำคัญ เราก็มากดตอบรับกันไปเลย ยอมรับยอมรับมาเลยเพื่อน เอาละครับผมสำหรับตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึง 1 นาทีนะครับ นี่ตื่นเต้นเหลือเกินสำหรับงานแต่งงานครั้งนี้สำหรับตอนนี้ก็กดที่ร่วมงานแต่งกันเลยฟรึบอยู่ในฉากแต่งงานแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะครับสามารถจุดพลุสินสอดติดตาม แจกลูกอมมงคลได้รับพลังเพิ่ม จะมีการโอ้โหเก็บรวบรวมลูกกวาดนะครับ กล่องของขวัญเพื่อรับรางวัลใหญ่ หลังงานแต่งนะครับบ่อสินสอดแบ่งออกเป็น 3 ส่วน บ่าวสาวจะได้รับ 1 ใน 3มีกิจกรรมกันด้วย ตอนนี้ก็มา ดูสิ นี่ <laughs> เฮ้ยพิธีการแต่งงานโอ้ยมีผู้เข้าร่วมนี่หลายคนกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละตอนนี้มีส่งจุ๊บ <laughs> skill พิเศษนะครับ โอ้โห สามารถเก็บแม่สิ่งเหล่านี้ได้ด้วย โอ้โห มีการแบบว่าใช้ท่าทางต่างๆนะครับ น่ารักจริงๆ ไหนดูสิ เริ่มพิธีไหว้นะครับ โอ้โห <laughs> เป็นไงโอ้โหเริ่มแล้วครับผม พิธีไหว้ตอนนี้ก็คุกเข่านะครับเป็นพิธีการที่ นี่ซึ้งครับผม <laughs> พิธีวันนี้เสร็จสิ้นวาสนาชื่นมื่นวันหน้าร่วมเคียงแก่เฒ่าคู่รักเทพเซียนสาบานต่อฟ้าดินสัญญารักจนแก่เฒ่าชั่วฟ้าดินสลายโอ้โห รักมั่นขวัญยืนลูกหลานมากมาย ทำข้อตกลงนี้สุดยอดครับผมแจกลูกอมมงคลกันเถอะตอนนี้เอาละฟรึบ ท่านแจกขนมแต่งงานแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหยินดีด้วยได้รับกุหลาบนะครับขนมแต่งงานแบบหรูหรามาแจกขนมมงคลปึ๊บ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 โอ้โห สุดยอดครับผม ได้รับอัญมณีแดงตอนนี้นะครับผมโอ้ยแต่ละคนก็เข้าร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับบ่อของขวัญนี่หลังงานแต่งงานนะครับบ่าวสาวจะได้รับคนละ1ใน3อีก1ใน3นี่จะมอบให้กับแขกผู้โชคดีนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็โปรยขนมแต่งงานไปเรื่อยๆแหมเพื่อให้แต่ละคนนะครับแยกกันเก็บใครที่เก็บได้จำนวนเยอะๆนี่ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลกันสินะเฮ้ยได้เวลาการจับรางวัลเฮ้ยดูสิใครจะได้รับ3 2 1โอ้โห ยินดีด้วยคุณอะไรเนี่ยจีออมหรือเปล่านะได้รับ98รางวัลใหญ่สุดของงานแต่งน่าอิจฉาจังเลยงานแต่งสิ้นสุดขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งนะครับในตอนนี้ก็จัดพิธีการแต่งงานเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระบบการแต่งงานของเกมนี้ก็เรียกได้ว่าจัดงานได้แบบว่าสวยงามอลังการนะครับสามารถเชิญเพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมยินดีกับงานของเราได้ก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่โดดเด่นจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้โอเคนะครับสำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยก็คือระบบการต่อสู้ PVP นะครับให้เรากดไปที่การประลองด้านบนสำหรับการ PVP หรือว่าการประลองนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลากหลายโหมดเราต้องดูวันเวลาในการเปิดจากด้านล่างตรงนี้นะครับผมถ้ายังไม่ใช่เวลาก็ยังไม่สามารถเข้าได้นะครับตอนนี้นี่เราจะลองไปที่สนามรบโบราณด้านซ้ายกันก่อนเอาละโอ้โหเจอกับใครวะเนี่ยพลังรบของเรานี่ 230,000 กว่าเจอกับเจ้าพวกนี้นี่น่าจะสามารถสู้ได้อยู่ต่อสู้กันเลยเดี๋ยวดูนะครับว่าการต่อสู้นี่เราจะได้รับอะไรกันบ้างมานะครับผมโอ้โหอาชีพเดียวกันซะด้วย3 2 1เริ่มการต่อสู้ มายับ skill โพโอ้โห มาเจ้ามึนงง <laughs> โซ่กระชากครับผมอุ้ยใจเย็นใจเย็นดูนะครับตอนนี้นี่กำลังได้เปรียบโอ้โหมีการเพิ่มเลือดด้วยอะไรอะไร เรียบร้อย ชนะครับผม เป็นไง ได้รับ EXP นะครับ แล้วก็เงิน 20 หมื่นอีแปะ รู้สึกว่าโหมดนี้นี่วันหนึ่งจะสามารถสู้ได้ประมาณ 10 ครั้งนะครับ ไหนขอดูรางวัลหน่อยสิ รางวัลสนามรบยอดเยี่ยม ใครที่สามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ ก็จะได้รับชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เงินจำนวนมหาศาลนี่ครับผม สมาคมการค้าสามารถใช้เขาเรียกว่าค่าชื่อเสียงนี่ในการแลกเปลี่ยนไอเทมตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับผม ในตอนนี้ก็ต้องรอเวลานะครับ ให้โหมดอื่นๆนี่ปลดล็อกกันก่อน โอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับโหมดแท่นพิธีไร้ฟ้าก็ได้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เราจะเห็นได้ว่าโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นจะสุ่มการแบ่งออกเป็น 2 ค่ายกล โดยผ่านการจองเขตและก็รับแต้มนะครับ เพื่อเริ่มการต่อสู้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าโหมดนี้นี่จะเป็นยังไงเอ่ย ของรางวัลก็จะมีปีกพิทักษ์ชื่อเสียงแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ มาแล้วครับผมตอนนี้เราต้องไปต่อสู้กับใครเอ่ย คนนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยจับ มา โอ้โหยเฮ้ย ตายเลยล่ะ แสดงว่ายังโหดไม่พอนะครับ คืนชีพที่เดิม ตอนนี้ก็ปุ๊บ เปิดอัตโนมัติ โอ้ย โอ้โห โหดเกิน เมคาม่วงกิเลน เลือดนะครับ มี 38 หลอด ค่อยๆ ช่วยเพื่อนโจมตี ด้านซ้ายนี่ เราจะสังเกตได้ว่าอันดับหนึ่งนี่จะเป็น โอ้โห ทีมอื่นงั้นล่ะ เราจะต้องค่อยๆ หลบออกมานะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะโดนลูกหลง skill ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โห skill ยังโหด แม่ดูแต่ละคนสิครับ ลุย จึ๊กจึ๊กโอ้โห โอ้โห เลือดของข้า เฮ้ย จะบอกว่าโหมดนี้นี่สู้ไม่ค่อยจะไหว ตายกันแบบว่ากระจุยกระจายนะครับ เลือดเหลือแค่4หลอดครับผม ฟื้นคืนชีพเรื่อยๆ นี่ อุ๊ย ตายแล้ว โอ้โห เจ้ากิเลน เฮ้ย อย่า มันไล่ฆ่าแล้ว โอ้โห เอาละครับผม สำหรับตอนนี้นี่เราจะไปที่ตัวตรงนี้ได้ไหม โอ้โห รู้สึกว่าจะมีด้วยกันอยู่หลายตัวนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปจู่โจมอะไรกันบ้าง นี่ อย่างฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่นะครับผม เอ้า เพิ่งตายไป โอ้โห ขนมไทย บังอาจมา สู้กับข้ากันละ โอ้ย มาจัดการมัน จึ๊ก จึ๊ก สู้มัน นั่นแหละ โอ้โห สุดยอด แหมปะทะอย่างดุเดือดนะครับตอนนี้ โอ้โห รู้สึกว่า skill ของเรานี่ แทบจะไม่ค่อยระคายผิวของเจ้าพวกนี้นะครับ skill ของเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรสะใจนะครับผม ชึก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  <laughs> แต้มแต่ละคนนี่ โอ้โห 2020 อะไรก็ไม่รู้ เอาละครับผม ตอนนี้นี่ปล่อยให้เจ้าพวกนี้ต่อสู้กันไปก่อน เฮ้ย ไม่เอา ไม่สู้ ดูนะครับผม เฮ้ย ตามไม่เลิก โอ้ยมาสู้มัน เฮ้ย โอ้โห สู้ไหวไหมเนี่ยเลือดแทบไม่ลด เรียบร้อยเอาละครับผมสำหรับตอนนี้นี่รู้สึกว่าหมดเวลานะครับแหมโอ้โห เป็นอันดับตามนี้นะครับผมได้รับเป็นกล่องนี้นะครับมีโอกาสเปิดได้อุปกรณ์จิตลบขั้น3เสียดายนะครับไม่ได้ปีกนี้สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับพวกแฟชั่นในเกมนี้กันบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวละครนะครับนอกจากนั้นก็ยังสามารถช่วยเพิ่มค่าพลังลบให้กับเรากันด้วยในคราวก่อนๆนี่เราได้ทำการโชว์ปีกกันไปแล้วใช่ไหมแต่สำหรับในตอนนี้นี่เราก็ปลดล็อกปีกใหม่มาได้นะครับผมนี่เลยปีกปีศาจเทพครับผมโอ้โหมีด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างนะครับปลดล็อกไปเลยแล้วก็เปลี่ยนนะครับผมเอาละโอ้โห เฮ้ยปีกโคตรโคตรใหญ่อลังการมาบินกันให้ดูโอ้ยเป็นไงล่ะเพื่อนในตอนนี้นะครับเราก็ได้ปีกเทพปีศาจกันมาแล้วนี่บินล่อนด้วยความสวยงามปรืด โบยบินโอเคนะครับผมนอกจากปีกที่ช่วยในการตกแต่งตัวละครนี่ก็ยังมีสิ่งอื่นอีกด้วยมากดที่คำว่ายานนะครับไปดูที่สัตว์ขี่กันเถอะตอนนี้นี่เราสามารถปลดล็อกมังกรทองรวมศูนย์โอ้โหพลังโจมตี 1,800 นี่โอ้โหอลังการไปละเพื่อนนี่เป็นไงเดี๋ยวเราก็มาขี่กันให้ดูนะครับปลดล็อกกันเถอะป๊าบเปลี่ยนครับผมฟรึบโอ้โห ซูมออกนิดหนึ่งขี่มังกรตัวนี้ไปที่ไหนนี่รับรองว่ามีแต่คนมองแน่นอน โอ้โห สวยงามจริงๆต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแต่ว่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิต้องบอกว่าเป็นคู่หูนะครับนี่เลยไปที่คำว่าคู่หูนี่ก็จะเป็นย่าเซียนเมี่ยวเมี่ยวเราสามารถเลี้ยงย่าเซียนเมี่ยวเมี่ยวนี่ให้กลายมาเป็น เจ้าตัวนี้ได้นะครับเจ้าสำนักเมี่ยวเมี่ยว โอ้โห น่ารักไหมล่ะดูสิค่อยๆปลดล็อกคลาสไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันหน่อยนี่ในตอนนี้ก็มีการปลดล็อกชุดแฟชั่นนะครับผมปลดล็อกไปเลยนี่ <laughs> เป็นไงคล้ายๆกับชุดนักเรียนนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่ถือดาบเบลเลอร์เทอร์นะครับโอเคนะครับรู้สึกว่ายังมีอีกชุดหนึ่งขอดูกันหน่อยนี่ครับผมบุปผาฝนเมามาปลดล็อกครับผมเป็นเครื่องแต่งกายที่สวยงามสง่านะครับคราวนี้อ๋อ ดูสิชุดแฟชั่นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับเห็นไหมครับว่าก็จะมีเกี่ยวกับปีกสัตว์ขี่นะครับของวิเศษนี่ก็เป็นอีกอย่างที่ช่วยเสริมความสามารถของวิเศษก็จะลอยอยู่ข้างๆเราเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับผมศาสตราวุธจะบอกว่าพวกอาวุธนี่เราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนกันได้นะครับตอนนี้นี่เป็นดาบโล่แบบนี้ใช่ไหมดีครับผมโอ้ น่ารักไหมล่ะโอ้โห ดาบนี่กลายเป็นกระดูกกันเลยทีเดียว นี่มีต้นคริสต์มาสกันด้วย โอ้โห อันนี้นี่โคตรเข้าเซ็ตกระบี่จิตน้ำแข็งม่วง นี่ดาบนี้ก็ออร่านะครับ ดูโคตรเทพ มาใครที่ชอบเพลิงๆก็นี่เลยครับผม กระบี่อุกกาบาตไฟลายมารอันนี้ก็โอ้โหอลังการ JD9 นภานะครับ กระบี่หนักศาสตราวุธกระบี่ผ่าผีเงิน สำหรับตัวละครอื่นๆนะครับ ก็ยังมีแบบว่าอาวุธอื่นๆกันด้วย อันนี้นะครับ พวกกระบี่ โอ้โห และนี่ก็จะเป็นอาวุธของอาชีพโลลิคู่กันนะครับผม นี่มีให้เลือกด้วยกันอยู่หลากหลายแบบ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เล่นได้เพลิดเพลินนะครับเกมนี้ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ยังไงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บๆก่อนจะจากกันไปให้ดูนะครับ นี่มีบุตรสวรรค์แล้วก็จิตกระบี่เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม กรอบโปรไฟล์ก็สามารถแต่งได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ไปละ จุ๊บๆ